เขาบอกว่ามาดูก่อนได้เลยตอนนี้
แล้วนะ
ให้เขาสอบสวน ต่อจาก สอบสวนอ่ะเป็น
ใช่ อ๋อประมาณ
แต่คนคนเดียว
ถ้าเขาไปขายชั่งกิโลน่าจะขายได้ราคาเยอะเนาะ
ได้เนี่ยว่าจะค่ะว่าจะไปถามร้านไอ้นี่แถวบ้าน
แยกแล้วเดี๋ยว
พฤติกรรมเขาเป็นยังไงอะครับ
เขาเล่นยาค่ะ
ครับ
ใช่
อืมแล้วเขาเข้ามาเอาไอเรียกว่าอะไรนะ
แผ่นโลค่ะแผ่นรองขาใช่แผ่น
แผ่นโล มันเอาไว้ทำอะไรครับ
เขารองขารถเครนค่ะเอาไว้รองขารถเครนใช่เวลาใช่ใช่
รองขารถเครนเวลาใช้งานอะไรอย่างเงี้ยเนาะจะได้ไม่ยุบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ เขาเข้ามาเอากี่ครั้งแล้วครับ
ไอครั้งที่สองแล้วค่ะ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วอืมซึ่งคนร้ายเนี่ยเราคุ้นหน้าไหม
ใช่ใช่ คุ้นค่ะ
อืม เป็น
เขาจะ
เป็นใครอะ
เดินแถวนั้นแหละค่ะเขา
อืมอืมอืมครับเราได้มีการไปพูดคุยกับเขาไหมล่ะ
ยังค่ะยังใช่
ยังไม่ได้คุยกับเขาซึ่งเรารู้ตัวแล้วว่าใคร อืม ไอแผ่นนี้มันมีมูลค่าไหมพี่
มีค่ะ
อืมถ้าเกิดเขาเอาไปทำยังไงอะครับ
อ๋อพวกเนี้ยไปขายอย่างเดียวค่ะแผ่นเหล็กใช่มัน
คือเอาไปขายเป็นชั่งกิโลอย่างเงี้ยเหรอแผ่นหนึ่งมันหนักประมาณกี่โลอะพี่
ใช่ใช่ ประมาณ30อะค่ะแผ่นหนึ่งก็ตกอยู่ที่ประมาณ4,000อะ
4,000ต่อแผ่นเนาะอันนี้เขาเอาไปกี่แผ่นพี่
ใช่ใช่ สามแผ่น
สามแผ่นรอบสองเนาะแล้วรอบแรกอะ
รอบแรกอะไม่รอบแรกอะแผ่นหนึ่งค่ะรอบสองอะสองแผ่น
สองแผ่นอ๋อแล้วนอกจากแผ่นโลแล้วมีอย่างอื่นด้วยไหมพี่
มีเขาเรียกว่าอะไรวะ ไอ้ล็อกผ้าใบค่ะ
ล็อกผ้าใบ
เหล็กล็อกผ้าใบ
เหล็กล็อกผ้าใบตัวใหญ่ไหมพี่
ใช่ เอ่อ
ตัวนี้เขาก็เอาไปด้วยเนาะ
ใช่อันนี้เอาไปสี่ตัวค่ะ
สี่ตัว
ใช่
แล้วมีไหนอีกพี่
แล้วก็เหล็กสามแล้วก็อันนี้สี่ตัว
โล อืม ครับซึ่งปกติแล้วเวลารถเครนของเราจอดเนี่ยเป็นในพื้นที่ของเราใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะใช่
อืมแล้วคนนอกสามารถเดินเข้าออกได้เลยครับหรือว่ายังไง
ได้ค่ะแต่ว่าเราปกติเราจะไอให้หมานอนข้างนอกอ่ะมันจะเห่ามันจะอะไรแต่วันเนี้ยวันที่เกิดเหตุอ่ะไม่ได้เอามันนอนข้างนอก
อืมจะเห่า อืมครับซึ่งตรงนี้เราก็มาเดินทางมาแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนาะอ๋อครับ
ใช่ใช่ค่ะ
อืมโอเค
ไอ้เหี้ยหลังนั้นมันก็ถีบกูไป
ถ้ามีคนเอา